เร็ว เร็วอาจารย์
เดี๋ยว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 
อ๋อหน้าหัว
เร็ว ล็อกเลยล็อกเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันจะกัดเชือก
เดี๋ยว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 
เร็วเร็ว เร็วล็อกของจากฝั่งนู้นมา ของจากฝั่งนู้นมาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว
ไหนไหนไหน
เนี่ยเอาเข้าที่ใหญ่เอาเตะอันนี้ออก ตีออกเลย มาแล้วมาแล้วผมจะไม่ไหวแล้วนะยัน
เดี๋ยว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 
แย่เข้าไป เร็วแย่เข้าไป
หนูว่าวันนั้นไอ้ตัวนี้แหละนะ
แย่เข้าไปแย่เข้าไปแย่เข้าไปอีก
ที่เกาะประตูอะ
ดันเข้าไปอีก
รักอยู่นี่
ดันเข้าไปเร็ว นั่นแหละล็อกล็อกเลย ดึง
ดึงเด้อ
โอเค ถอยมา บ้านนี้ล็อกให้อยู่ ติดอะไรอะไรดึงเลย
โอ้โห กี่เมตรนะเนี่ย
เอาได้ไหมพี่ได้ไหมเอาภาพนิ่งให้หน่อย
อ่ะ
เอา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเชือกมาเอาเชือกมาสอดเข้านี่ ไหลเข้าไปไล่เข้าไป ไล่เข้าไป ไล่เข้าไปดึงเชือกกันที่นี่รัดกันรัดไม่ใช่รัดนู่นรัดเชือกดึง
เอา
ดึงหนึ่งสองดึง หนึ่งสองดึง หนึ่งสองดึงเอาเลื่อนไปก่อนเลื่อนออกแล้วก็รัดเอาเชือกแย่ไปนั่นถอย
ลูกถ่ายลูกส่องไฟไว้
ถอยเชือก แย่เข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไป รัดก่อนรัดก่อนจะไปแล้วดึงหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้
หนึ่งสอง
โห
มันไม่ยอมออกนะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 
รัดรัดกัน รัด
รัดตัวมันไว้
หนึ่งรัดตัวกันผมจะหมดแรงแล้วจานรัดรัดตัวกัน หนึ่งสอง ปึ๊บ หนึ่งสอง ปึ๊บ ล็อกดึงดึงช่วยพี่แจ็คหน่อย
เฮ้ยมันเยี่ยวใส่เลย
ดึง ดึง ดึงช่วยหน่อย
เยี่ยวแตกเลย
หนึ่งเหี้ย
ทำอะไรมันเยี่ยมไปก่อน
โอ้โหยังเหม็นเหม็น
เออ ลองรูดไปห้างหน่อย
ลุดไป ลุดไปอาจารย์ลุดไปลุดเข้าไปไม่ได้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 ดึงก่อนดึงก่อน
ดึงออกมาก่อน
ดึงก่อนดึงก่อน
อย่าเฮ้ยเออ
โอ้โห
มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
อ่ะ
มันแน่นมากเลย
ดึงไว้เยินไว้อาจารย์
เอาเยอะอยู่
เยินไว้เยินไว้เออ
อืมยอม
ให้มันหมดแรงแล้วรอจังหวะมันหมด อาจารย์มันอ่อนแล้วหนึ่งสองดึงแรงเลยหนึ่งสอง ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวจะรุดนะไล่เข้าไปกันไล่เข้าไปกัน เอ้ยไม่ ไปแล้ว